มาแล้ว 10 อันดับเลขเด็ดขายดีงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 คอหวยเศร้า เลขดัง หมดเกลี้ยงทุกแผง ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ หวยรัฐบาลของไทยเราก็จะทำการออกเลขรางวัลแล้วนะครับสำหรับนะครับ 10 อันดับเลขเด็ดขายดีงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นี้ คอหวยต่างๆ ก็เศร้ากันไปเลยนะครับ เพราะว่าเลขดังนะครับ ดังๆจากหลายสำนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งเลขของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ไอไข่สามนครนะครับ แล้วก็รวมไปถึงหวยไทยรัฐนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาเรียบเรียงนะครับ หวยเด็ดหวยดังนะครับ ที่คอหวยนะครับกวานซื้อเกลี้ยงแผง มีเลขดังจากสำนักไหนบ้าง แล้วก็มีเลขเด็ดตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผม เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นะครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ ก็ได้ทำการลงพื้นที่สำรวจแผงขายลอตเตอรี่เกือบทั่วทั้งกทมนะครับ รวมไปถึงของพ่อค้าแม่ค้าจร ที่เดินมาขายก็พบว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาล 10 อันดับเลขท้าย 2 ตัว ที่ขายดีจะมีดังต่อไปนี้นะครับ เลข 85 เลข 75 เลข 76 เลข 78 เลข 73 เลข 29 เลข 53 เลข 64 เลข 43 แล้วก็เลข 63 อันนี้จะเป็น ฉลากกินแบ่งนะครับ 10 อันดับหมายเลขเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ที่ขายดีขายจนเกลี้ยงแผง แล้วก็หาซื้อได้ยากแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูทีละสำนักแต่ละสำนักว่าสำนักไหนให้เลขเด็ดตัวไหนมาบ้างนะครับผมเราไปดูก่อนเลยนะครับ ในส่วนของอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับ ที่ให้แม่นเหมือนกันนะครับ ให้ถูกมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้เขาให้มา 3 ตัวนะครับ ก็จะมีในส่วนของเลข 3 ตัวนะครับ เลข 284 เลข 389 นะครับ แล้วก็เลข 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นเลข 10 53 แล้วก็เลข 73 นะครับ แล้วต่อไปนะครับคงจะเป็นใครไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับมาแรงสุดๆนะครับกับกระแสโซเชียลนะครับ เพราะว่านะครับ สำนักนี้นะครับให้ถูกมาติดติด 7-8 งวดแล้วนะครับ นั่นก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับผมตอนนี้ให้มาเลข 3 ตัวนะครับ ก็จะมีเลข 673 แล้วก็เลข 578 นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าใครไปหาดูลอตเตอรี่นะครับ จะทราบได้เลยว่าเลข 2 ตัวนี้นะครับ หายากมากๆนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของเลขแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับอันนี้น่าจะเป็นการครบรอบนะครับผมก็มีเลขให้มาดังต่อไปนี้นะครับเลข3ตัวก็จะมีเลข629เลข535เลข695แล้วก็เลข29นะครับผมในส่วนของอ่างน้ำมนต์ฤาษีเนนนะครับผมก็จะให้เลขมานะครับเป็นเลข2ตัวนะครับให้มา3ชุดก็จะมีในส่วนของเลข58เลข27แล้วก็เลข91ครับในส่วนของหุ่นปั้นยี่กอฮงนะครับที่ให้มาก็จะมีทั้งเลข3ตัวและก็เลข2ตัวนะครับเลข3ตัวนะครับให้เป็น866 2ตัวจะให้เป็นเลข49นะครับที่กระแสนะครับไม่มีตกสำหรับนะครับ เลขหวยดังของไอ้ไข่สามนครนะครับวัดสว่างอารมณ์นะครับให้เลข3ตัวมาเป็นเลข996นะครับแล้วก็เลข2ตัวจะให้เป็นเลข15นะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับหวยไทยรัฐนะครับก็จะให้เลขมาเป็นเลขเดี่ยวๆนะครับถ้าใครชอบตัวไหนก็สามารถนำมาจับคู่กันได้เลยนะครับหวยไทยรัฐนะครับเลขเด็ดให้มามีเลข4เลข8เลข1เลข6แล้วก็เลข5ครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่16มิถุนายน2564นี้นะครับผมใครที่ชอบ ลุ้นหวยเล่นหวยนะครับลอตเตอรี่ต่างๆชอบเสี่ยงดวงต่างๆเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ผมก็หวังว่านะครับทุกๆคนนะครับจะได้นะครับโชคลาภนะครับแล้วก็ถูกรางวัลเบอร์ใหญ่นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ พยายามรักษาตัวเองนะครับปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ